เป็นพระสมเด็จนะครับเนี่ย ว้าว พระองค์แรกนะครับ
พระอีกแล้วว่ะ
อุ้ยพระครับ อุ้ยเลี่ยมทองหรือเปล่า โอ้โหองค์ที่สองนะครับ โอ้พระจริงๆด้วย สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพ พบกับผมเบลปีนัท EP นี้นะครับ เราก็จะพาท่านมาล่าสมบัติ สายแม่น้ำ สายน้ำครับ สายน้ำ นะครับ บางจุดก็จะได้ดำน้ำ ว้าว หรือเปล่านะ ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็ใช้เครื่อง Q30 นะครับ หาสมบัติในน้ำกัน โอเคครับ มาดูกันว่า วันนี้ผมจะได้สมบัติกันหรือเปล่า ไปครับ เริ่มหากันเลย เชียร์ครับค่า30กว่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าจะเป็นอะไร เนี่ยครับเจอแล้ว โอ้ นี่ครับ โอ้โห เป็นกิ๊บ นี่ผมนะครับ โอเคครับที่แรกของเราวันนี้ <laughs> มันจะเจอตาเปล่าเจอตาเปล่าครับ เป็นแหวนอะไรไม่เหล็กสักอย่างเลยนะครับ ชิ้นที่สองของเราครับ โอเค ค่าประมาณ60ไปลายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เป็นฝาขวดครับฝาขวด เดี๋ยวเราเก็บขึ้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ โอเคครับ มีค่าเจ๋วครับประมาณ90นะ ว้าว โอ้ เป็นเหรียญ5ครับผมโอ้โหสนิม กำลังขึ้นเลย ครับโอเค ค่าเหมือนเหรียญบาทเลยครับ เดี๋ยวดูกันครับ เฮ้ย พระครับพระ โอ้ โอ้สาธุพระครับพระ น้ำเต็มเลยนะ เป็นพระสมเด็จนะครับเนี่ย แต่หลังเราไม่รู้นะว่าเป็นจากแหล่งไหนนะครับ พระองค์แรกนะครับ โอเคครับ นี่ครับเจอแล้วนี่ล่ะอ้าววันนี้ ต้องสกูบ้าครับสกูบ้าทำงานก่อน น้ำขุ่นเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เดินตามก็ได้ เอาไหม ไม่ต้องไหลตามมือแหม ไม่ปลายมันอยู่ตรงนี้เราก็โยกแล้วก็พาเข้าไป โอ้ ฟ้าครับผมฟ้า เจอค่า90ต้นๆนะครับ เดี๋ยวไทยเอง เดี๋ยวน้ำน่าจะโอเคมั้งตัวนี้ อยู่ไฟเนี่ยมันจะขึ้นอ่ะดูในน้ำอ่ะ ลองดูดิ เห็นปะ โอ้โห กว่าจะเจอ 15ครับ กำลังขึ้นสีลุงเลยลุงนภา เดี๋ยวกล้องน้ำเต็ม น้ำเยอะกว่าเดิม โอเคครับ ค่าตัวเลขโอเคนะครับ แต่ที่แน่น่ะเหรียญ5แน่นอนแล้วดูแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นพระนะ ว้าว ไม่ดูไปดูมาทำไมสูงกว่าเหรียญ5น้ำขุ่น อยู่ลึกจัง โอ้นี่ครับ เหรียญ5จริงครับแดงแป๊ดเลยสี เห็นไหมโฟกัสเห็นปะ เหรียญ5ครับผมตามแผนครับตามแผน เรามาแล้วครับ มาช้างดีไว้มา
สวัสดีครับผม วันนี้แว้นมาครับ เคลียร์พื้นที่แล้วเคลียร์พื้นที่หน่อยจะโดดละ
เจ๋งแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ มุดเลยไหม โอ้ เสียงหวานเลย เอาทิ้งเก่งในนี่ไงนี่
<laughs> ค่าพระองค์เล็กน่ะนึกว่าเหรียญบาทเนาะ โอ้เหรียญ10ครับโอ้โหนี่10 บาทครับผม โอเค เดี๋ยวจุดแล้วครับ ถ้าเป็นสนามฟุตบอลนี่ผมว่าพระเลยเนี่ย
อืม
อุ้ยพระครับ อุ้ยเลี่ยมทองหรือเปล่า โอ้ โหสาธุโอ้โห หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงปู่
อุ้ย
โอ้ไม่น่าใช่กรอบทองนะครับ
ข้างในเป็นทองบ่
ไม่รู้นะครับโอ้โหองค์ที่สองนะครับ โอ้พระจริงๆด้วย <laughs> โอเคครับ ได้กินข้าว
แล้วก็เป็นกองเชียร์นะครับ ให้กำลังใจอยู่ข้างบนนะครับผม วันนี้ครับท่านผู้ชมที่เรามาชมวันนี้เรามาล่าสมบัตินะครับ แต่ว่าผมมาเป็นกองเชียร์ครับ นั่งกินข้าวอยู่ข้างข้างดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศกำลังล่ากันอยู่นะครับ
ค่าไม่สูงอ่ะ
เอาดูครับผมดูครับผม
โอ้
เราได้แล้วครับ
เหรียญ1 บาทครับ
ได้เหรียญนะครับ
นี่ เดี๋ยวโชว์กล้องนู้นหน่อย <laughs> เหรียญบาทครับเหรียญบาท
โอ้
เอาจนจะหมดทองแล้วหมดเพิ่งมา
ไม่เป็นไรครับเราไม่เน้นครับ
ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราได้สมบัติอะไรกันบ้างไปครับไปดูกันเอาอยู่เหรอ
เก็บตัว
เดี๋ยวมาดูผลงานของผม นะครับนี่ก็เป็นขยะนะครับ
อาจจะเป็นกอพระ
แล้วก็มีพระนะครับ2องค์นะครับ มีสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์เล็กนะครับ ราคาน่าจะแพงหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ได้เงินมา10 15 20 25 26 27 28 บาทนะครับ ได้มา28 บาทกับพระอีก2องค์นะครับวันนี้โอ้โห เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก แก้ว มาวันนี้มดก็ตามมาที่หลังนะครับไม่ได้อะไรเลย แต่ฝาครับ
เราอาจจะดวงไม่ดีนะครับวันนี้
มาช้าด้วยมาช้าด้วย
คือโม้ไปเยอะครับ
แล้วก็มาก็นั่งกินข้าวนะ มาโชว์พาวไลฟ์สดโชว์
โม้เยอะครับ
ฮะโอเคครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้า ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้า ผมสองคนหรือเปล่า
<laughs> ถ้าว่างครับถ้าว่างเจอกัน
ครับ ถ้าว่า จะพาไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ EP นี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาช้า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 เอง
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง 1,590 บาท A1 Pro จานกันน้ำราคาเพียง 2,900 บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง 6,900 บาท Q30 ราคาเพียง 14,990 บาทแถมตัวชี้เป้ากันน้ำ